เรื่องถนอมน้ำใจกันไว้ คนที่รักกันต้องการจะรักษาความรักให้ยั่งยืน ก็ต้องอาศัยความไม่ประมาท คือระวังอยู่เสมอ ไม่ทำสิ่งใดพูดสิ่งใดให้อีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจ เสียใจ ช้ำใจเป็นต้น อย่านึกว่าเขารักเราแล้วทำอะไรก็ได้ ความอดทนของคนมีขอบเขต เมื่อเขาน้อยใจและช้ำใจบ่อยเข้า มันสะสมมากเข้า อาจจะระเบิดออกมาสักวันหนึ่งต้องแตกกัน เพราะฉะนั้นคนที่รักกันก็อย่าประมาท ต้องถนอมน้ำใจกันไว้ ดีกว่าปล่อยให้แตกร้าวแล้วค่อยประสานกัน รอยร้าวนั้นเมื่อหลายรอยเข้าก็ประสานให้สนิทได้ยาก หรืออาจไม่ได้เลย แล้วจะเสียใจพร้อมกับที่ได้เสียคนดีไปเสียแล้ว แต่ถ้าคนไม่ดีก็ไม่ต้องรักษาให้เสียเวลา แม้จะเคยรักกัน เมื่อเห็นว่าไม่ดี อยู่กันต่อไปก็มีแต่ความเสื่อมแยกกันซะดีกว่า เพราะคนบางคนสันดานหนามาก ขูดขัดเกลาเท่าไรก็ไม่สะดุ้งสะเทือน